สบายดีพี่น้องสบายดี มื้อนี้พบกับสาวจ่อย
สวัสดีพี่น้อง
คงจือหรือว่าแฟนเจของเรา มื้อนี้แอบมาหาสาวจ่อยหรือว่าสาวจ่อยแอบมาหา เอาจังได สาวจ่อยแอบมาหาหรือว่าทางนั้น หรือว่าทางนั้นแอบมาหา
บ่ แต่เฮาบ่ได้โทรหาพี่น้องมันเอิญ
<laughs> เออ
บังเอิญ
บ่มีไผมาหาไผเด้อพี่น้องเด้อนี่
แม่
มาเจอกันโดยบังเอิญว่าซั่น <laughs>
อืม
สาวจ่อยมาเจอกันแฟนเจของเราโดยบังเอิญว่าซั่น
แม่
ตอนนี้ก็แม่นอยู่เฮือนนั่นอยู่เฮือนบ่โค้งเองเนาะอันนี้ก็โค้งอันนี้ก็โค้ง หรือว่าโค้งก็ได้โค้งก็ได้สองโค้งมาเจอกัน
เป็นโค
มีแต่แม่น้ำโขง มาในสาวจ่อยบ่มีอันแนวมาฝากสาวจ่อยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มีแต่อัน
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
คิดในแตงโมสิเบิดเลยแหละ
อืม
<laughs> กินในแตงโมกับ
กิน เป็นหยัง
น้ำเปล่าไปเนาะ มีหยังเห็นต้อนรับเพิ่นไปล่ะ หมู่แนวมาบ่ได้บอกว่าสิมาเด้
แม่
จะเอมาแล้วก็มาเจอเลย
บังเอิญพี่น้อง
สองคน เอ้ยหนาวบ่
หนาวแฮง
หนาวแล้วหนาวแล้วนางสิกอดผัวเขาเลยพี่น้อง
แต่ เนาะ ฮับเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องเอ้ย
เออ ฟังคักเด้อพี่น้องเด้อ ฮัก ฮักหยังนะ
แบบว่าเฮาเป็นลูกเป็นหลานพี่น้อง
เออฮักกันเป็นลูกเป็นหลาน <laughs> ลูกเป็นหลาน
บ่ บ่ได้เป็นอ้ายพี่น้อง
เออฮักกันเป็นอ้ายเป็นน้องง่ายๆจ้ะ
แม่นแม่น
มันมีหยังพี่น้องเอ้ย
บ่จะซ้ำบ่จะซ้ำจะซี่เด้อ
จักหน่อยเมียเพิ่นสิเห็นแล้วเมียเพิ่นสิคิดหลาย
แม่น
เอาบอกเมียเพิ่นไปเด้อ บอกมันบอกแฟนเจ๊กับเราเอ้ยบอกเจ๊กับเราผ่านนี่เลยเอา
จะรับข่าวเด้อเออ กูกับผัวมึงนี่
<laughs>
เพิ่นอยากเป็นหลานหรือเป็นอ้าย
เป็นอ้ายก็ซิเป็นน้อง
นอกเป็นอ้าย
<laughs>
เจจะเล้าเออลูกข่าวไปติดตามเด้อช่องสาวปิ่นเด้อ ครับเพื่อ อุ่นๆนะ
อัน
อืม
สิ อธิบายให้ พี่น้องฟังอีกทีหนึ่งเพิ่นว่าฮักกันเป็นพี่เป็นน้องก็ซื่อเพิ่น่ว่าเพิ่นบ่ได้ไป
มาแบบทาง แม แต่พี่น้องเขาจะเพชรอะไรแล้ว
เนาะเพิ่นว่าหัวม่วนเพื่อ
อ่า
ไปไสมาไสเห็นกันจะได้ทักกัน
แม่
ฮั
ถามกัน
กกันดีกว่าสร้างกันพี่น้องเอ้ย
แม่ ธรรมดาบ่
ฮักกันดีกว่าด่ากันพี่น้อง ดีแล้วเพิ่นคิดไปสิดีแล้วสาวจ่อยมันจังกัน
อืม
อยู่กันได้นานพี่น้อง
แม่
ถ้าเป็นฮักเขาแบบเป็นจริงเป็นจังแล้วก็เดี๋ยวจะเสียน้ำตา
ฮักก็บ่เสียแล้วพี่น้องแต่ว่าเฮาฮัก
<laughs> เพราะว่าฮู้อยู่แล้วว่าเขามีแฟนอยู่แล้วเพราะว่าเขามีครอบครัวอยู่แล้วเขา
แม่มีครอบครัวแต่เขามีลูกแล้วเนาะ
แล้วเขา
ฮักก็นับถือเป็นน้องเป็นอ้ายนี่แหละเนาะ
เขาก็เป็นอ้าย
แม่
เพราะว่าเขาก็มีลูกมีครอบครัวแล้ว
เขาก็มีลูกมีเมียแล้วเขา
ก็เลยบ่ได้คิดหยังหลาย
เขาก็ไม่ได้คิดหยังไรหรอก
มาเว้านัวหัวม่วนกันซื่อพี่น้องเอ้ยบ่ได้อันไหนได้จะถือสาอย่าถือสาสาวจ่อยเด้อพี่น้อง
แม่ จะ ใช้จ่าย
ความสุขเล็กๆ
ใช้จ่ายยังเป็นคือแบบไก่สวยแล้วบางคนว่าคนมีเข้ามา
<laughs> อืม
เขาเคยยังเลิกหน่อย
อืม
เขาคือแต่อาจเป็นอาจเป็นน้องพ่อ
ดีแล้วมันจะได้
แม่
อันฟังอาจจะได้สบายใจนำ <laughs> จังหน่อยว่าจะจ่อยมากกว่าสิคิดหลายได้บัด
ใช้จ่ายขึ้นล้านสิบแล้ว เขานับถือเพิ่นเป็นอาจเป็นน้องเลย
มื้อนี้ มาโดยบ่ได้นัดหมาย สาวจ่อยก็มาเล่นนำสาวปิ่นมานั่งเล่น
เพราะเพิ่นก็มีครอบครัวได้เพิ่นมีลูกได้
มาโคงก็มาเล่นนำที่ก็เลยเจอกัน สั่งน้ำเก๊กฮวยเพิ่นมาก็เลยมาเจอกัน นอนบ่หลับพี่น้อง มื้อนี้ นอนเว้นหลายมื้อนี้ก็เลย เอาน้ำเก๊กฮวยมากินเพื่อจะได้นอนได้
บ่ คอยนอนลากันนอนไม่ก็ได้นอนกลางคืนก็ได้นะ ถ้านอนใต้ไพ่มันนอนบ่หลับ
ต้องปิดไฟ
ต้องปิดไพ่ รับเสย
นอนกลางเว้นค่ำมาก็นอนได้คือเก่า
นะ
ว้าสุดยอดสุดยอด
มันนอนลาย เราให้เรียกเราให้ดำให้ดำหน้าเพื่อนนอกกับบ่มีแห้งเมื่อยคือว่า น้อง พอหายที่ตื่นแล้วโอ้ยถึงเวลาแล้วโอ้ยเมื่อยเหมือนกัน
อันนี้คือว่า ตอน ยามนาเนาะ
แม่
เราเรื่องยามนาว่านอนจังได๋ก็เมื่อยเพิ่นว่า
นั่นน้ำหน้ากับถึงเวลานะเอ้า
ยามนา
ถึงเวลาไปลงให้ลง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 กะสันเนาะ
ใกล้ได้พี่น้องเอ้ยใกล้สิฮอดยามนาอีกแล้ว
แม่ ข้าพี่น้องเมื่อยแล้ว
แป๊บเดียวแวบๆสิฮอดอีกแล้ว
แป๊บเดียว เขาก็เมื่อยพี่น้องเมื่อยเห็นหน้า
<laughs>
ก็แม่นอยู่อุตสาหนาเนาะ นั่นจำเป็นเลย
ว่า มันจำเป็นนะครับ
เดี๋ยวด้านเปิดจังลงไปอยู่ไทยมันจะบ่ได้เฮ็ดนา
ฮักก็สิไปอยู่ที่งานกรุงเทพนะฮัก
มันจะบ่ได้เฮ็ดนา
แม่น ขโมยพี่น้องก็ทำงานเด้แต่ว่านั่นเคยสูงมาแล้วทำงานร้านอาหารเสริมสวย
<laughs>
ฮักคือผ่านมาแล้ว
เอามีงานทางฝั่งไทย ก็มีก็โทรหาสาวจ่อยได้เด้อ
แม่
Facebook ชื่อจังได
ฮะ
Facebook ชื่อจังได
ซื้อบุ๊กเพจบุ๊กนะใช้จ่ายใช้เราเด้อแต่ใช้จ่ายใช้เขาเปลี่ยนชื่อใหม่ละซื้อเพจเก่า
<laughs> สาวจ่อยสายเลาะพี่น้องเอ้ย
แม่ เพจบุ๊กใช้จ่ายใช้เราเพจเก่า
ทางนั้น Facebook ซื้อ Facebook เจ้าไง
คงจื้อ
คงจือพี่น้อง ติดตามไป
ฮักก็มีเพจสองเพจพี่น้องตื่นสายอมตื่นสายอมตื่นสายหลอด
ฮะ ฮะ ฮะคือลายเพชรใช่อ่ะ
เออแต่เพจตัวเก่าบ่ได้ใช้แล้วพี่น้องแต่ว่าโอ๊ยหมู่หลายเกิน
อืม มูลายและแห่งม่วน
กี่ว่าจะตั้งชื่อเพจว่าจะเอาสีกับทางว่าเขาว่ามันเกินไปเขาว่า มันเวอร์เกินไปเขาว่า
นานๆจะเห็น
แบบ ว่าจะเอาชื่อเพจเอาแบบขาดผู้ชายบ่ได้อะนะชื่อเพจน่ะ เขามันเกินไป ถ้าเอาซาจะใส่หรอก ที่ชื่อเพจชื่อจริงอะที่สายอมสาวจ่อยสายอมพี่น้อง
นี่แหละพี่น้องชื่อ Facebook เพิ่นแบบว่าต้องมีสายา
ใช่ แม่
มีสายา
แต่เพจเก่าลาทมบ่ติดนะเขาเปลี่ยนเพจใหม่
เอาเด้อพี่น้องสำหรับอัน FC สาวจ่อยพี่น้อง
แม่
ถ้า เห็นผ่านไปผ่านมาก็ฝากกดติดตามนำเด้อพี่น้อง
พญานาค
ฝากกดติดตามฝากเบิ่งให้เด้อพี่น้องเอ้ย ทำ YouTube มา2 ปีแล้วยังบ่ได้เงินเดือน <laughs> มีคนเบิ่งให้
ฮักก็สิไปกรุงเทพพี่น้องเอ้ย
ทำ YouTube 2 ปีบ่ได้เงินเดือน
ฮักก็สิ ไปหากรุงเทพแล้วก็หาเงินมาเฮ็ดเฮือนแหน่
อ้างเงินเดือน
เขาหาผู้เดียวเด้
น้อยเฮือนเจ้าผู้เดียวเจ้าหาผู้เดียวแหละ
นั่นแหละ ผัวก็บ่มีเมียก็บ่มี ผู้ใดไป10 ปีน่ะ20 ปีพุ่นแหละจะสิมาจนหัวยอดพุ่นแหละสิมา
บัดอันบัดด้านเปิดอันใด
แม่ พอเพื่อนแล้ว
อ่ะ เอาจะซอยสาวจ่อยพี่น้องเอ้ยอยู่สู่เฮือนก็ใกล้สิแล้วแหละบ่แม่นนั่น
มันจะขึ้นครัวกับหน้าบ้านค่ะ
แน่
แล้วก็ห้องน้ำได้
มานะ
ติดเพดานอยู่ในข้างในเด้ข้างนอกมันเท่าแล้ว
ใกล้แล้วได้
ใกล้
80% แล้ว ขาดอีก 20% ก็คือ ครัว อยากเห็นนำกันบ่อ่ะกัน3คนก็ได้พี่น้อง นี่เพิ่นเป็นคนขี้เหงา
พอห้างเขาสิหักผู้ชายอย่างเดียวพี่น้อง
เพิ่นขาดความอบอุ่นพี่น้อง อย่าถือสาเพิ่นเด้อครับนะ
อุ่นพี่น้อง แต่คนเนี่ยเขาจะหาขึ้น หาเรา
บอกไปแล้วว่า
ว่าหยอกพี่น้อง
เมื่อกี้ยังว่าหยอกอยู่มันได้จะขึ้น500มานี่
ว่าหยอกนะ ว่าหยอกเสือ
เงิน500บ่
ไป
ว่าหยอกกันเสือพี่น้อง
ไปยกคืน500นะ
ฮะ
ไปบ่ น้อยน้อยน้อยไปขึ้นอีก
ว่าหยอกเสือพี่น้องเอ้ย ว่าอยากอ้ายซื่อ
ว่าจะง่ายเลยเนาะเพิ่นว่า
แม่ ถ้าเขาบ่ว่ามันก็บ่ได้หัวพี่น้อง
แม่นแม่นพี่น้องแม่น
เขาว่าความจริงเลย
ฮักกันแบบเป็นพี่เป็นน้องเป็นอ้ายดีแล้วมีหยังก็แบ่งกันกิน
แม่ มีหยังกินกัน มีหยังกินกันมีหยังก็ถามกันพี่น้อง เขานับถือเป็นอ้ายเนาะเขาเป็นผู้ป่วยเลย
ขอบคุณ FC จากทางสาวจ่อยเด้อที่ เข้ามาติดตามให้เนาะช่องสไตล์สาวปิ่น หรือว่า บ่โคงก็มีอีกช่องหนึ่งพี่น้องชื่อ โขงบ่าวลาว LAO แล้วก็ฝากช่องมัน คงจือนำพี่น้อง เจ๊เกาเหลา เข้าไปอันกด Subscribe ไปนำ
เจ๊ เจ้าเรา
เจ๊เกาเหลา
แม่
เจ๊เกาเหลา
เจ๊เกาเหลา
อ่ะก็แม่แต่เนาะ
ภาษาไทยเลยพี่น้องกดเข้าไปเลย
เจ๊เกาเหลา
เจ๊เกาเหลา มันนี่ว่ามันยังว่าม่วนมัน
เราจบคลิปโทรทัศน์หมู่ครับ
เป็นยัง
นอนแล้ว
วันนี้นอนมันขึ้น
เออ
สาวปิ่นพี่น้อง
สิได้เมื่อเลย
สิเมื่อแล้วบ่ล่ะดึกแล้ว
ว่าเขามีคนเดียวเนาะมีคนเดียว
อ่ะกด
นะ
อุ่นบ่อุ่นหรือร้อนมื้อนี้
แต่เขามีอยู่ผู้เดียวนะเขาสิเมื่อคือกัน
ยังไม่ได้บ้าง
<laughs> ยังไม่ได้ไปแล้ว
แต่อาจจะนอนสิเนาะ
โอเคพี่น้องก็กะส่ำนี้แหละพี่น้องเว้านัวหัวม่วนให้พี่ให้น้องเบิ่งว่าเฮาก็บ่ได้ทิ้งกันก็ยังไปมาหาสู่กันอยู่แต่ว่า บ่ได้มีโอกาสได้ถ่ายพี่น้องเพราะว่าสาวจ่อยเพิ่นก็งานหลาย
งานหลายเยอะ
บางคนก็สิว่าตอนเปิดใหม่ๆคือไปหาสาวจ่อยดูอยู่บัดนี้บัดคือห่างเหินก็บ่ได้ห่างเหินพี่น้องก็ยังคือเก่าอยู่ก็มีเวลามีโอกาสก็สิได้แวะไปหาเพิ่นขอบคุณทุกการติดตามพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องสำบายดี บ๊ายบายพี่น้อง